ใส่ไข่ใส่ไข่เร็วๆใส่อีกใส่อีก ใส่เยอะๆใส่เยอะๆเดี๋ยว ไข่แกมีแค่นี้เหรอใส่เยอะๆใส่ไข่ มันได้แค่นั้นได้แค่นั้น เดียวแผ่นใหญ่ๆอันนี้ใส่ไข่อันนี้ใส่นมโรตีแผ่นกลมๆอันนี้ใส่นมและอันนี้ใส่ไข่อันนี้ใส่ไข่และอันนี้ใส่นมใส่นมใส่นมอ่ะดูด้วยนมใส่นมใส่นมใส่นม ใส่นมใส่นมใส่นมใส่ไข่ใส่ไข่ใส่ไข่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ชอบใจไข่อันนี้เหลือเกิน เดี๋ยวเราจะคัดหาไข่ที่ล้ำเลิศที่สุด แล้วก็นมที่ล้ำเลิศที่สุด ถูกคัดเลือกมาจากเพื่อนๆ แล้วก็คณะครู อ่ะพร้อมนะ โรตีแผ่นใหญ่ๆอันนี้ใส่ไข่และอันนี้ใส่นมโรตีแผ่นกลมๆและอันนี้ใส่นมและอันนี้ใส่ไข่อันนี้ใส่ไข่อันนี้ใส่นมเอ้าใส่ไข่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 เอ้าใส่นมใส่นมใส่นมเอ้าใส่ไข่ใส่ไข่ใส่ไข่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไง ตอนที่จับผิด
ฉันเป็นหนูแต่ฉันมีปีกฉันใช้สัญญาณซูเปอร์โซนิกค่อยๆหลบหลีกยามฉันมองไม่เห็นฉันคือค้างคาวฉันคือค้างคาวฉันคือค้างคาวฉันนอนกลางวัน ฉันเป็นนกแต่ฉันมีหู ฉันเป็นหนูแต่ฉันมีปีกฉันใช้สัญญาณซูเปอร์โซนิกค่อยๆหลบหลีกยามฉันมองไม่เห็นฉันคือค้างคาวฉันคือค้างคาวฉันคือค้างคาวฉันนอนกลางวัน